สลับมาตามความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีครับจำเรื่องราวของน้องเกลเด็กผู้หญิงอายุหกขวบถูกคุณครูขับรถเก๋งชนจนเสียชีวิตบนทางม้าลายด้านหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคดีมันยังไม่จบนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของพนักงานสอบสวนเข้ามาเกี่ยวข้องตามข้อมูลบอกว่าพนักงานสอบสวนไปแนะนำให้คุณครูปฏิเสธแถมขอส่วนแบ่งจากเงินประกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงต้องไปตรวจสอบความจริงกันคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือคุณปู่ของน้องเกลครับคุณปู่ทองล้วนบอกว่าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีพยายามเจรจาไกล่เกลี่ยให้เรื่องมันจบโดยอ้างว่าบริษัทประกันจะจ่ายเงินให้หนึ่งล้านบาทแต่ขอหักส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมอ้างว่าเป็นค่าดูแลให้บริการก็ทำให้คนในครอบครัวเสียใจนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจเรื่องที่น้องเกลถูกชนจนเสียชีวิตไม่พอมาเจอกับพนักงานสอบสวนขอส่วนแบ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมารู้ว่าพนักงานสอบสวนแนะนำให้ฝั่งคุณครูปฏิเสธถ้าหากยังไม่มีเงินเยียวยายิ่งเสียความรู้สึกไปอีกเพราะสิ่งที่ต้องการไม่ใช่เงินจำนวนมากแต่เพียงต้องการให้ฝั่งคุณครูยอมรับผิดอย่างจริงใจเพื่อให้กระบวนการชดเชยตามสิทธิ์มันเกิดขึ้นไม่มีใครอยากได้เงินจากความสูญเสียครับ
มูลค่ากับหลานเรามัน มันเหมือนกับ เหมือนหมูเหมือนหมาตัวหนึ่งอะครับเขาไม่เห็นคุณค่าหลานเราเลยครับตำรวจก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้ามันสำเร็จนะ จ่ายค่า อันนี้ให้หน่อยนะประมาณนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมขอ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็จุกอีกก๊อกสองครับเราสูญเสียเราหลานหลานเราแล้วเรายังมาสูญเสียเรายังจะมาจุกเรื่องนี้อีกเขายังมาคิด อะไรพวกนี้อีกนะครับ เราเราช้ำสักจน ไม่รู้จะช้ำยังไงอะครับ น้ำตามันก็ไม่มีอะครับปู่ สู้เพื่อความยุติธรรมของหลาน น้องเกลไม่ต้องกลัว ไม่ว่าจะเป็นยังไงปู่สู้
ปู่ยังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาครูไม่เคยรู้สึกผิดแถมญาติของครูยังข่มขู่จะฟ้องเอาผิดแม่เด็กที่ปล่อยให้ลูกข้ามถนนเพียงคนเดียวปู่ยืนยันค่ะว่าลูกสาวไม่ได้ปล่อยหลานข้ามถนนไปคนเดียวนะก่อนเกิดเหตุลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานสองคนคนเล็กนั่งหน้าน้องเกลนั่งหลังจังหวะลูกสาวจอดรถหันไปจูงมือน้องเกลเห็นเพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เลยวิ่งข้ามถนนไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นโดยคดีนี้จะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ระหว่างครูที่ขับรถพ่อแม่ของน้องเกลแล้วก็บริษัทประกันภัยนะคะและรวมถึงพนักงานสอบสวนคนใหม่ด้วยล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะครูที่ขับรถชนน้องเกลพร้อมกับทนายความก็เข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.คูเมืองเพื่อให้ปากคำโดยคุณครูยอมรับสารภาพแล้วนะคะทางพนักงานสอบสวนจึงแค่แจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาทเฉี่ยวชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตขณะนี้พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ครับส่วนขั้นตอนเรื่องของการจ่ายเงินประกันนะครับทั้งประกันชั้นหนึ่งแล้วก็พรบบุคคลที่สามจากการพูดคุยกับบริษัทประกันก็รับปากแบบนี้ครับเดี๋ยวจะจ่ายเงินทั้งหมดให้กับครอบครัวของน้องเกลภายในเจ็ดวัน แบ่งเป็นเงินประกันชั้นหนึ่ง ห้าแสนบาท พรบบุคคลที่สามอีก ห้าแสนบาท ทำให้ในวันพรุ่งนี้ครับที่สุดแล้วยกเลิกนะครับจะไม่มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันอีกครับเรื่องของเงินเยียวยาเอาเฉพาะในส่วนของคุณครูก็จะมีการนัดพูดคุยกันระหว่างคุณครูกับครอบครัวของน้องเกลอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้ครูเองก็ยอมจ่ายเงิน หนึ่งแสน บาทจากที่ครอบครัวตั้งเอาไว้ สามแสน บาทแล้วแต่ว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ